พี่น้องจ๋า ยายแอ๋วมาหาเห็ด หาเลาะป่าใหญ่หาเบิ่งเห็ดอีกจ้า มาพ้อเห็ดอันนี้ อัน เห็ดดำขาเหลือง ป่าแห้งแห้งจ้ะพี่น้อง แต่ว่ายามมื้อคืนเพิ่นก็ได้น้ำหมอกน้ำค้าง เพิ่นก็ซุ่มอยู่ เห็ดก็เลยได้ออกก็ได้นี่ล่ะจ้านี่ <laughs> หม้องนี้ก็ได้เท่านี้ก่อนนี่จ้า เดี๋ยวไปหาเบิ่งหม้องใหม่เนาะ พ้อเห็ดแตดำดอกหนึ่งจ้า นี่ก็แม่นจ้าเพิ่นแห้ง แต่ก่อนยายแอ๋วเคยได้เก็บอยู่นี่หลายหลาย นี่ก็ดอกแห้งดอกหนึ่ง ดินฟ้าอากาศปีนี้บ่ไหวเลยแล้งโพดจ้า เดี๋ยวมาเห็นอีกจ้า แล้วเบิ่งอยู่ใต้ใบไม้สิบ่ได้เคลียร์หาเอาทีนี้ พี่น้องจ๋ายายแอ๋วมาพ้อดงเห็ดแตดำแล้วเบิ่งนี่จ้าพุ่นน่ะ ดีใจหลาย ดีใจจังเลย ว่ามันสิบ่พ้อ เบิ่งดีๆก่อน น้อยๆก็หลายน้อยๆอยู่ก็หลาย เบิ่งจ้า พุ่นน่ะ โอ้โอ้ขาด โอ้ย ลืมเบิ่ง คาแต่เหลียวเบิ่งเห็ดหม้องอื่น <laughs> ขาดจ้อย โอ้ เปื่อย เปื่อยติน่ะ อืม แห้งแล้วก็มีเด้อจ้ะนี่ เหลียวเบิ่งดีๆก่อนย้านเหยียบ เหลียวบ่เห็นจ้า เบิ่งแหน่สีคือใบไม้แห้งหลาย อืม ขาดหมด เตยอีก โอ้ ใต้หญ้าคัก เอาวางไว้หั่นก็สิหลงหม้องซะละ ยามนั้นหาบ่พ้อจ้ะ โอ้ตำโทรศัพท์ อือเบิ่ง เหลือมันเหยียบตัวนั้นบังหั่น เดี๋ยวบ่เห็น พุ่นน่ะ มันก็แม่น โอ้ตำโทรศัพท์อีกละ โอ้หักหมด ว่าค่อยๆอยู่กับของหญ้าโอ้ของหญ้าเหลียวเห็นอยู่บ่จ้าหญ้าบังใบไม้บังเดะนี่ โทษด้วยจ้าถ้าวินก็ได้ยายแอ๋วก็ วินคือกันเหลียวบ่เห็นเห็ด <laughs> อื้ออยู่ใต้ ง่าไม้ต้นไม้ พู้นน่ะอันนั้นก็แม่น พู้น ว่ามันเหยียบหลายอยู่ติเนี่ย เดี๋ยวบ่เห็นเลย อืมเก็บบ่เบิดบางหันเหลียวบ่เห็นอยู่ใต้หญ้า โอ้ ตกใจหมด คนมาขี่ม้าเสียงม้าแล่น <laughs> เบิ่งจ้า อืม พู้นน่ะ เหลียวบ่เห็นเพิ่นว่าหั้น สิบ่แม่นลักมีอยู่ติ มีบ่ พู้นน่ะจ้า กำลังลุกขึ้น เหลียวมาเห็นอีกจ้านี่ มาเก็บเห็ดดำขาเหลือง แตขาเหลืองตื่มกันอีกจ้าพี่น้อง หลายแต่น้อยๆแท้น้อ บ่ทันได้ใหญ่ อืม เบิ่ง เอามาซะดอกนี่ ขาใหญ่ดีเถอะ หยุมบ่เนาะพี่น้องเนาะ เอาหมดแล้วเนาะ จ้ะ เสียงหมากกะแล่งหมาตัวนี้จำได้ <laughs> ได้เอาจำได้จ้ะหมาตัวเก่าเด้นี่ อืม น้อยอยู่ คันน้อยหลายก็ โอ้โห แบบนี้ไคแน่ คันน้อยเกินไปก็บ่ทันได้อยากเก็บเพิ่นดอกจ้าพี่น้อง บายยากนะ มุนหมดเดะนี่ เนาะ ยามเราไปฮอดบ้านไปล้างแล้วเบิ่ง จีน้อยน้อยก็หลายหลาย โอ้ หงายหลังซะแล้วข้อย โอ้ ไปอีก โอ้ ขาด อืม ตำขาดอีกละ ตำหัก หลายแต่น้อยๆเนาะ จงไว้ซะก่อนน้อยหลายก็ได้ แต่ว่าขาแข็งแล้วเด้อจ้ะนี่ จักสิใหญ่อีกบ่ใหญ่อีกเด้อ พี่น้องจ๋า ยายแอ๋วบ่ได้เก็บอยู่หม้องเดียวกันเด้อจ้านี่ ย่างหาเก็บหม้องละนิดละหน่อย ตื่มกันเอาจ้า จำหม้องที่เพิ่นเคยออกเคยเกิดไว้ แล้วก็ย่างไปยามเอาค่ะพี่น้อง ย่างมาส่องเบิ่งหม้องที่เคยได้เก็บเห็ดแตรดำอีกหม้องหนึ่งจ้าพี่น้อง อืม โอ้ยหมาก็จะเห่าเถาะค่อยตื่น <laughs> คนพาหมามาย่าง อยู่หม้องนี้แต่ก่อนยายแอ๋วเคยพ้อเป็นดงเลย ปีนี้บ่เป็นดงอีกเพราะว่ามันแล้ง <laughs> แล้งหลายเห็ดบ่ขึ้น ขึ้นบ่ได้นะจ๊ะ นั่นก็แม่นตัวนั้น คือดอกห่างแต่ละ ดอกน้อยก็มีแล้วบ่ ไว้ได้นี่ เพิ่นเนี่ยปาดเบิ่ง เพิ่นยังขึ้นมาให้ได้เก็บอยู่ เดี๋ยวสิได้ไปเบิ่งอยู่อีกหม้องหนึ่งที่เคยพ้อเป็นดงอยู่จ้าพี่น้อง บ่รู้ว่าเพิ่นสิออกหรือบ่ออก แต่มื้อนี้ไปบ่ทันแล้วจ้า สิมืดแล้ว โอ้ ขาดซะหนอ อืม ต่ำเพิ่นเบิ่ง อยู่ใต้หญ้า นี่จ้าพี่น้องได้อีกกองบักใหญ่หนึ่งเต็มกันอยู่จ้า อืม เดี๋ยวบ่เห็น กำลังลุกขึ้นแล้วสิย่างหนีแล้ว หันมาพ้ออีก <laughs> หมาก็ได้จักมาเห่าอีหยังอันนี้แตดำน้อยเด้อจ้ะนี่ รุ่นนี้คือเห็ดแตดำน้อย เดี๋ยวสิหาซื้อเพิ่นให้เบิ่ง บ่ได้บ่นั่นมันเน่าแล้วติ โอ้ บ่เอาก็ได้เบิ่งนี่เบิ่งนี่จ้ะพี่น้องเด้อเบิ่ง งามเลย นี่อีก พูน โอ้มื้อนี้ยายแอ๋วหมานเห็ดแตดำขนาดจ้ะดีใจขนาด ดีใจหลาย เดี๋ยวมื้อหน้าสิได้ไปหาย่างเบิ่งหม้องที่เคยได้ เคยพ้อเพิ่นเป็นดงอยู่จ้า ห่าเพิ่นออกอีก เอ้า มอดก็ได้ขึ้นมานำเฮ็ดหยังบุ โอ้ว่าสิออกป่าแล้วก็ยังเห็นอีกจ้าละเบิ่ง อดบ่ได้แล้ว เดี๋ยวหมายถึงว่าออกป่าบ่ได้ <laughs> สิออกบ่ได้ก็เห็นตื่มเรื่อย มาจ้าพี่น้องยายแอ๋วสิพาเบิ่งเห็ดที่ยายแอ๋วได้มื้อนี้จ้าก่อนสิออกป่าสิเมียบ้านสิจบคลิป มื้อนี้ยายแอ๋วมันเห็ดแตดำได้หลายเติบจ้าพุ่นแล้วก็ได้เห็ดดำขาเหลืองหรือว่าแตขาเหลืองหรือว่าเห็ดมันปูดำที่เพิ่นพากันเอิ้นล่ะจ้าพี่น้องมกน้อยหนึ่ง บาดที่นี้ยายแอ๋วก็สิได้ขอลาสิได้ฟ้าวแล่นออกป่าจบคลิปไปเท่านี้กันเด้อจ้า จั่งพ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อโชคดีจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ